ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะ สภาพอากาศที่นับวันยิ่งเลวร้ายนะคะ เป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกเลยกำลังเผชิญอยู่ค่ะ
อืมครับ
และปัญหานี้เองล่ะค่ะ เรื่องของมลพิษทางอากาศเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนด้วยอย่างล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยข้อมูลว่าปัจจัยนี้เองทำให้ผู้คนทั่วโลกกว่า
ครับ อืม
เจ็ด ล้านคนเสียชีวิตในปี
อืมหือ
สองพันสิบสองค่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับ โดยปัญหามลภาวะทางอากาศนี้นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ส่งผลกระทบถึงประชาชนทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนาก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
และมันไม่ได้จำกัดวงอยู่แค่เฉพาะตามเมืองใหญ่ๆอย่างที่เราคิดกันแล้วนะครับตอนนี้มลพิษต่างๆ
อืม ค่ะ
มลพิษทางอากาศเนี่ยมันเริ่มแพร่กระจายไปตามชนบทที่หลายคนบอกว่าอุ้ยอากาศยังดีอยู่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ได้เผยผลสำรวจว่าเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ย มลพิษทางอากาศค่ะ ได้ฆ่าชีวิตพลเมืองโลก คิดเป็นอัตราส่วน หนึ่งในแปด หรือว่ากว่า เจ็ด ล้านคนค่ะ โดยผู้ป่วย
อืมครับ
โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ย เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ เส้นเลือดอุดตัน แล้วก็โรคมะเร็งค่ะ
อืม ครับ
รายงานนี้นะคะยังเผยด้วยว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในทวีปเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น จีน อินเดีย รวมไปถึงฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งตัวเลข เจ็ด ล้านคนเนี่ยถือว่าสูงกว่าตัวเลขที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเขาคาดการไว้ถึง
อืม
สอง เท่าค่ะ
ครับทางด้านคุณมาเรียเนรานะครับแกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและก็สาธารณสุขประจำองค์การสหเอ่อองค์การอนามัยโลกนะครับบอกว่ามลพิษในอากาศเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและก็โรคของหลอดเลือดนะครับรวมถึงโรคระบบทางเดินหายใจโรคมะเร็งปอดซึ่งประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงที่สุดนะครับก็คือคนยากจนและก็คนที่มีฐานะปานกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี้เองนะครับรวมไปถึงประเทศในหมู่เกาะทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยซึ่งจากการสำรวจนะครับพบว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศเลวร้ายในภูมิภาคนี้สูงถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
ห้าล้านเก้าแสน คนเลยทีเดียวเฉพาะในปี สองพันสิบสอง เท่านั้นนะครับ
ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ก็คือว่าปัญหามลพิษทางอากาศที่มีผลต่อสุขภาพเนี่ยไม่ได้หมายถึงควันพิษตามท้องถนนอย่างเช่นควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์หรือว่าควันจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นค่ะ
อืม ครับ
แม้แต่ควันที่เกิดจากการประกอบอาหารภายในครัวเรือนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นควันพิษด้วยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะครอบครัวที่ยังประกอบอาหารด้วยเตาถ่านหรือว่าไม้
อืมครับ
ซึ่งในประเทศอินเดียเนี่ยก็มีการสำรวจนะคะ พบว่ามีคนที่ยังใช้วิธีการนี้เนี่ยราว เจ็ดร้อย ล้านคนเลย
อืมครับ
เนื่องจากว่าควันไฟเหล่านี้เองแหละค่ะจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของระบบทางเดินหายใจโดยตรงค่ะ
อืมครับงั้นก็แปลว่าในบ้านของเราเองก็หนีไม่พ้นเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ด้านองค์การอนามัยโลกนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ออกมาย้ำเตือนครับหลังจากเผยมีการเผยผลสำรวจครั้งนี้ว่าอากาศไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์เนี่ยทุกคนต้องใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็เพื่อในการดำรงชีวิตนั่นเองจึงเรียกร้องให้รัฐบาลของแต่ละประเทศรวมถึงบรรดาหน่วยงานด้านสาธารณสุขนะครับเร่งออกมาตรการที่เป็นรูปธรรมเพื่อหาทางลดมลพิษทางอากาศแบบยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะการลดมลพิษทางอากาศในภาคขนส่งพลังงานอุตสาหกรรมแล้วก็การจัดการของเสียด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่าห้าเมืองใหญ่ค่ะที่มีค่ามลพิษทางอากาศสูงที่สุดในโลก จากการสำรวจของ ดับเบิลยู เอช โอ ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
อืม ครับ
ที่แรกเลยนะคะก็คือกรุงไคโรของอียิปต์ค่ะตามมาด้วยกรุงนิวเดลีของอินเดีย
อืมครับ
เมืองกาลกาตาของอินเดียค่ะ นครเทียนสินของจีน แล้วก็นครฉงชิ่งค่ะของประเทศจีน
อืมครับ
ส่วนกรุงจาการ์ตานะคะเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
อืมไม่แน่ใจว่าเขาข้ามประเทศไทยไปได้ยังไงนะครับเออลืมกรุงเทพไปได้เอาละครับส่วนสถิติการเสียชีวิตของประชากรโลกนะครับอันเกิดมาจาก
อืม
สาเหตุมาจากมลพิษทางอากาศนี่ถือว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็น่าตกใจนะครับจากข้อมูลเมื่อปี
อืม ค่ะ
สองพันแปด จำนวนจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามล้านสองแสนคนนะครับแบ่งเป็นมลภาวะทางอากาศภายนอกหนึ่งล้านสามแสนคนแล้วก็มลภาวะทางอากาศภายในอาคารเนี่ยอีกหนึ่งล้านเก้าแสนคนนะครับในขณะที่ปี
อ่า ค่ะ อือหือ ค่ะ
สองพันสิบสอง มีผู้เสียชีวิตจากมลภาวะทางอากาศภายนอกนะครับสามล้านเจ็ดแสนคนและมลภาวะทางอากาศภายในอาคารนี่สี่ล้านกับอีกสามแสนคนนะครับ
อือหือ อือหือ ค่ะก็เป็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นเอามากๆเลย
อืมครับ
วิธีการป้องกันนะคะอย่างหนึ่งคือบางคนบอกว่าอยู่ในอาคารแล้วปลอดภัยตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นแล้วค่ะก็พยายามทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทเปิดหน้าต่างเปิดประตูอะไรเอาไว้ละกันค่ะ
อืมครับ อืม ใช่ครับสาเหตุอันหนึ่งก็คือประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีการเปิดแอร์บ้างทำ
อืม
อาหารบ้างอะไรกันบ้างนะครับภายในบ้านอากาศก็จะไม่มีการถ่ายเทมันก็จะอบอวลอยู่ข้างในก็กลายเป็นมลพิษขึ้นมานะครับยังไงก็ระวังกันด้วยเอาละครับเราพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ